ผมบ้านสองตัวเยอะ
เฮียแม่งเกือบแล้วไอ้สัตว์
ตายเฉยเฮีย
ตายตายตายเห็นแล้ว
โอ้ตายเฉย ใส่มันใกล้ตายมั้งไอ้ล้นคอ
เลยล้นคอ
ใช่ใช่ผมยิงเองอ่ะ
ล้นลักตี้ล้นลักตี้ล้น
เล่นด้วยกันเหรอ
เล่นด้วยกันนี่แหละลักตี้ เราไปหายล้นเนี่ย
เล่น
ไป กูไม่มีเคไน
เล่นด้วยเล่นด้วย
แพงบ้านแพงบ้าน
เอ้ยกูไม่มีเคไนตัวผู้หญิง
เล่นด้วยพี่เล่นด้วย
มาเพื่อน
มา
เดี๋ยวผม
ดันดิ
ไอ้คนหนอ
แม่ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ไร
ตายตาย
หมดไหมหมดไหม
น่าจะหมดแล้วแหละ
หมายถึงเกมของเราอะ
นอกรั้วมีเพื่อนนอกรั้วมี
หายตัว หายตัว
เมื่อผมเจอพันธมิตรแบบคามุย
ผมบ้านสองตัวเยอะ
เฮียแม่งเกือบแล้วไอ้สัตว์
ตายเฉยเฮีย
ตายตายตายเห็นแล้ว
โอ้ตายเฉย ใส่มันใกล้ตายมั้งไอ้ล้นคอ
เลยล้นคอ
ใช่ใช่ผมยิงเองอ่ะ
อะไร ล้นลักตี้ล้นลักตี้ล้น
เล่นด้วยกันเหรอ
เล่นด้วยกันนี่แหละลักตี้ เราไปหายล้นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีดูก่อนไม่ได้มันมีกี่คนมีกี่ตัวนะ
ไอ้ล้นยิงไอ้นี่ไว้หน่อยล้น
แม่เข้าหลังบ้านดิ
เข้าหลังบ้านเลย
เอามา
ไม่ได้มันดักหน้าบ้าน
มันอยู่นะบ้าน
แป๊บนึง
หลังบ้านเลย
เฮ้ยไอทีโอตีกูมาไอทีโอ
เรียกอะไร
สองเลย
ลักตี้ลักตี้ลักตี้แล้ว มึงไปตั้งบังเกอร์ดิ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงระวังหลังบ้านมึงต้องแบ่งด้วยแบ่งกัน
มันโตเหรอ
มึงรอให้กูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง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 ทำลายโล่ก่อน
ระวังระวัง
กูขอเล่นฮันนี่แล้วกัน
หลังบ้านมานะหลังบ้าน
เล่นด้วยพี่เล่นด้วย
แทงหลังบ้านมา
หลังบ้านมา
เล่นด้วยเล่นด้วย ผมเองผมเอง
หลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้กูขอเคไนท์บ้างดิไอ้ตัวผู้หญิงมึงไม่เคไนท์กูบ้าง กูไม่มีเคไนท์
เล่นด้วยเล่นด้วย
แทงบ้านแทงบ้าน
ไอ้กูไม่มีเคไนท์ตัวผู้หญิง
เล่นด้วยพี่เล่นด้วย
มาเพื่อน
มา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 
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปตีหน่อย
ได้ได้ได้
คนเหรอ
มามามา
บ้านแดงเข้าแล้วบ้านแดงเข้า
เออบ้านแดง
ชุดอะไรชุดอะไรสเต็มเหรอ
ไม่รู้ยังไม่เห็น
มามามา
เต็ม
ไปดิดันดิ
แดนไม่เต็มนะครับพี่
ไอ้คนเหรอ
แม่ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไร
ตายตาย
เฮียพวกกูโคตรออฟก็อด
ไม่มียา เฮ้ยเพื่อนเราไม่มียามีป่ะ
เก็บ
ขอบคุณครับบินเนตสักอัน
แดงหนึ่งมีเพื่อนเหรอ
ขอบคุณครับ
ผมขอจัดของแป๊บนึงไม่มีของเลย
เก็บในบ้านเลยน้องในบ้านมีของ
ผมพร้อมแล้วพี่ผมมีมือ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันมีคน
เฮ้ยเห็นแล้วหลังบ้านระวัง เออ
โคตรออฟก็อดอะทีมเราอะ
เฮียพวกกูโคตรตึง
ไอ้สัตว์
ในชุดก่อนเนาะ
แต่แดกโลกไปแล้ว
อยากโดนลงมา
เดี๋ยวโดนแคนใหญ่ว่ะ
ไป มา เราคงเล่นได้อีกนานอ่ะ อ้อมไป
หลังรถ ตาย
ตายยัง
หมดปะ
แล้ว
สวยพี่
ตายตายตาย
หมดไหมหมดไหม
น่าจะหมดแล้วแหละ
หมายถึงเกมของเราอ่ะ
เฮ้ยไม่หมดไม่หมดยังเหลือยังเหลือ เอาไงอะของเพื่อนอะ นอกรั้วมีนอกรั้วมีเฮ้ยเฮ้ย นอกรั้วมีเพื่อนนอกรั้วมี
หายตัว หายตัว
ไอ้เฮียดิสไปตอนไหนเนี่ย เฮ้ยเต็มเลยคนดูเห็นป่ะ ไอ้เฮีย ดิสสี่รอเฮียอะไรแก๊งเฮียนี่แม่งดิสไม่รอเลยควย